สวัสดีครับผม FC ทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Jucky barbershop นะครับผม วันนี้นำเสนอรองทรงกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็จะลงคลิปแบบรัวๆไปเลยนะครับ ครับผมช่างจักกี้เปิดทรงนะครับ เช่นเดิมเลยนะครับผมเบอร์ 1.5 นะครับผม สร้างกรอบทรงด้วยเบอร์ 1.5 นะครับไถตรงตีนผมนะครับเมื่อถึงกรอบทรงที่เราต้องการก็เผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับผม รองทรงกลางนะครับ เราจะเน้นในส่วนของด้านหลังเหมือนอย่างที่ช่างจักกี้บอกนะครับผมในส่วนในขณะที่ภาพท่านกำลังดูคลิปนี้นะครับ ดูว่าอาจจะเป็นรองทรงต่ำนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ลูกค้านั่ง ดูให้ นั่งแบบจะอธิบายยังไงก็คือจะดูว่า มันจะเป็นคล้ายๆรองทรงต่ำแต่ไม่ใช่นะครับผมจริงๆแล้วกรอบทรงผมด้านหลังก็จะอยู่ระหว่างกึ่งกลางใบหูนะครับผม ช่างจักกี้จะสร้างกรอบทรงด้วยฟันรองเบอร์ 1.5 นะครับไถรอบศีรษะเลยนะครับผมเบอร์ 1.5 นี้นะครับไถตีนผมงัดขึ้นมานะครับเมื่อถึงกรอบทรงที่เราต้องการนะครับช่างจักกี้ก็จะเผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับโดยใช้หวีนะครับในการดันผมด้านบนเพื่อให้ขาดแล้วก็กำหนดกรอบทรงด้วยนะครับผม ผมของลูกค้าก็ประมาณ จะบางๆนิดนึงนะครับผมหลังจากที่ช่างจักกี้ใช้เบอร์ 1.5 ในการสร้างกรอบทรงแล้วนะครับผมช่างจักกี้ก็จะใช้เป็นฟันรองเบอร์ 1นะครับในการที่จะเชื่อมต่อกับเบอร์ 1.5 สำหรับคลิปนี้นะครับผมช่างจักกี้ลองใช้ ความกรอบทรงรองทรงกลางจริงๆประมาณนี้เลยนะครับผมในมาตรฐานนะครับผมจะไม่สูงในระดับของรองทรงสูงนะครับผม คือช่างจักกี้อยากจะบอกว่า ช่างจักกี้ชอบตัดแบบนี้นะครับเป็นสไตล์ของช่างจักกี้นะครับผม ช่างแต่ละท่านมีสไตล์การตัดที่ไม่เหมือนกันนะครับผม รองทรงสูงบางท่านก็ไม่สูงนะครับรองทรงกลางบางท่านก็สูงนะครับสำหรับช่างจักกี้ถ้า FC หรือพี่น้อง FC ที่ติดตามนะครับมาตลอดก็จะทราบนะครับผม หลังจากที่ช่างจักกี้ใช้ฟันรองเบอร์1นะครับในการเชื่อมต่อกับเบอร์ 1.5 แล้วนะครับช่างจักกี้ก็จะใช้เป็นฟันรองเบอร์ 0.5 นะครับตัวบางๆเมื่อสักครู่นี้นะครับผมในการเก็บตีนผมด้านล่างและขึ้นไปเชื่อมต่อกับเบอร์1นะครับผม ไถในส่วนของตีนผมเท่านั้นนะครับสำหรับเบอร์ 0.5 นะครับเราจะไม่ขึ้นไปสูงกว่านั้นนะครับถ้าขึ้นไปสูงกว่านั้นก็ต้องโดนแค่ปลายผมแผ่วๆเท่านั้นนะครับผมสำหรับช่างใหม่ไม่แนะนำนะครับผมเพราะว่ามือของท่านอาจจะหนักอาจจะเข้าไปกินเกินเนื้อผมของลูกค้านะครับผม หลังจากที่ช่างจักกี้ใช้ เบอร์ 0.5 นะครับในการเก็บตีนผมลูกผมอ่อนด้านล่างแล้วนะครับด้านตีนผมนะครับผมช่างจักกี้ก็จะใช้เป็นหวีใหญ่นะครับในการสร้างนวลกลืนผมในกรอบทรงของรองทรงกลางนะครับผมช่างจักกี้ก็จะไถขอบผมนะครับกรอบทรงผมที่ยังหนาดำอยู่นะครับให้เกิดความกลืนนะครับกับผมด้านล่างนะครับจะเห็นว่าเป็นก้อนนะครับดำเป็นชั้นอยู่นะครับช่างจักกี้ก็จะใช้หวีใหญ่ในการเก็บนวลนะครับเก็บความกลืนผมด้านบนนะครับเก็บขอบผมนะครับผมเพื่อให้การเชื่อมต่อกันสวยงามมากขึ้นนะครับผม จะสวยหรือเปล่าก็ท่านพิจารณากันเอาเองนะครับผม หลังจากนั้นช่างจักกี้ก็จะใช้เป็นฟันปลานะครับในการสับนะครับ จะสับมากไม่ได้นะผมลูกค้าบางนะครับผมก็สับแค่เท่าที่สับได้นะครับผม สับขอบสับผมที่ดำหนานะครับเดินหวีขึ้นไปนะครับยกหวีขึ้นไปแล้วก็ฟันปลาเดินตามไปด้วยนะครับผม ขอบผมตรงส่วนที่ยังเป็นชั้นเป็นขอบอยู่เราก็สับนะครับผม ให้ขอบหายให้ความหนาของผมหายไปบางลงนิดนึงนะครับผม เราจะทำแบบนี้นะครับให้รอบศีรษะเลยนะครับผมทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ด้านหลังนะครับในการสับนะครับเดินหวีฟันปลาก็เดินไปพร้อมกับหวีนะครับผมถ้าหวีไม่เดินย้ำอยู่กับที่ฟันปลาก็จะย้ำอยู่กับที่ในส่วนของผมที่หนานะครับผม ในส่วนที่หนาอยู่ก็จะย้ำอยู่ที่เดิมจะไม่เดินหวีขึ้นไปนะครับถ้าอยากจะเดินหวีขึ้นไปก็เดินหวีฟันปลาสับด้วยนะครับผมหลังจากที่ช่างจักกี้ใช้ฟัน ปลานะครับในการสับ ผมกรอบผม ความหนาของผมกรอบทรงผมนะครับผมช่างจักกี้ก็จะใช้เป็นตัวกันตัวเล็กนะครับผมในการกันตีนผมให้คมชัดนะครับผม เพื่อขับกรอบทรงผมให้ดูดีชัดเจนมากขึ้นนะครับผม ต้องขอบอกแบบนี้เลยนะครับผมการกันผมนี่คือไม้ตายเลยนะครับผม เราตัดไม่สวยเท่าไหร่นะครับผมถ้าเรากันเส้นคมสวยนะครับผมกรอบทรงผมทรงนั้นก็จะดูดีขึ้นทันทีเลยนะครับผมแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรากันเบี้ยวกันไม่สวยนะครับผมไม่ว่าเราจะตัดสวยแค่ไหนครับผม ทรงผมทรงนั้นก็จะดูแย่ไปเลยนะครับผม ช่างจักกี้จะ ใช้ตัวกันตัวเล็กนี้นะครับผมกันทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาด้านหน้านะครับตรงหลังใบหูนะครับให้เท่าๆกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตรงจอนนะครับหรือด้านบนใบหูนะครับผม ก็จะกันให้เป็นเส้นมนคมสวยนะครับผม ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมถ้ายังไม่ได้กด Subscribe ก็กดนะครับผม ในส่วนของด้านหลังช่างจักกี้ไม่กันนะครับผมใช้ตัวกันตัวเล็กสะบัดผมอ่อนนะครับ ให้หายไปนะครับผมแทนการกันเป็นตัว U หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับผมหลังจากนั้นช่างจักกี้ก็จะหวีเช็คลงมานะครับในส่วนความยาวของด้านหน้าตกลงกับลูกค้าว่าประมาณไหนก็จัดไปเลยนะครับผม ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับรองทรงกลางช่างลูกค้าบอกว่าด้านบนไม่ตัดนะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ช่างจักกี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ